สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม อีโคคาร์สวยๆ สภาพงามๆ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กับ Mitsubishi All New Mirage นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รถมือเดียวไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวยเงางาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ รถสภาพป้ายแดงเลยครับ ใครที่กำลังหา อีโคคาร์ เน้นปีใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย อีโคคาร์ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ใครที่กำลังหารถ อีโคคาร์ ใช้งานนะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ผ่อนได้ หก ปีมาชมมาเช็คเครดิตกันได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถ อีโคคาร์ ประหยัดทนทานดูแลง่ายใช้กันได้สบายนะครับ Mitsubishi All New Mirage ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ มาชมเช็คได้ครับ อยู่มินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาค่าตัวนะครับ ภายในสวยเบาะทูโทนนะครับ ตัวนี้นี่เลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็เป็นปุ่ม push start นะครับ เครื่องออโต้ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถได้เลยครับ สภาพป้ายแดงแบบนี้ซื้อได้เลยครับ รับประกันว่าสภาพเดิมป้ายแดงครับ ใช้มาโดยประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใหม่ๆ เน้นสภาพเน้นปี ตัวนี้แจ่มแน่นอนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยครับ รถสวยมากๆนะครับ จอพร้อม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วปุ่ม push start central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มาชมดูได้เลยครับ กับรถสวยๆนะครับ เป็น ห้า ประตู Mitsubishi Mirage ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงเกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย อีโคคาร์ สภาพงามๆเลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานชอบ อีโคคาร์ และก็เน้นสภาพเน้นปี ตัวนี้น่าจะแจ่มที่สุดเลยครับ ราคานี่สุดแล้วครับ เหลือเงินอีกเยอะนะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อป้ายแดง มาซื้อมือสองคันนี้สภาพโดยรวมกริบกริบแน่นอน เราคัดเราเช็คมาแล้ว สภาพป้ายแดงเดิมๆเลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม หากท่านกำลังหา อีโคคาร์ นะครับ ฝากคันนี้ไว้พิจารณาเลยครับ รถสวยรถเดิม มาชมมาเช็คดูรถขับกลับได้เลยครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยครับ ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มสมาชิกพิจารณา แต่ต้องบอกกันเลยว่าราคานี้เปิดมาเย้ายวนมากๆนะครับ ที่อื่นน่าจะเปิดเกือบ สี่แสน นะครับ ฉะนั้นแล้วใครสนใจมาดูได้ครับ มาดูได้เลยครับ คันนี้สวยๆ